หนุ่มแชร์ประสบการณ์เก็บเงินใส่กระบอกไม้ไผ่ สาม ปีทำเซอร์ไพรส์แฟนขอแฟนสาวแต่งงาน ไม่นานมานี้นะครับมีคลิป TikTok ของหนุ่มรายหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นไวรัลในมาเลเซียเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้ออกมาแชร์ประสบการณ์นะครับการเก็บตังค์เพื่อความรักนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เก็บเงินใส่กระบอกไม้ไผ่เอาไว้นะครับใช้เวลานานกว่า สาม ปีเลยเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปเซอร์ไพรส์แฟนสาวครับเมื่อเวลาผ่านไปครับก็ทำสำเร็จจนได้ครับเขาสามารถใช้เงินที่เก็บออมเนี่ยเซอร์ไพรส์แฟนสาวได้สำเร็จนะครับทำเอาชาวเน็ตเนี่ยยิ้มกันไปตามๆกันเลยแหละครับ มูฮัมหมัดฟาฮานแซมซูดินนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีได้คบหากับนูรุนฮันนานีปาตินนะครับแฟนสาววัย ยี่สิบสี่ ปีมานานถึง สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับเขาตัดสินใจออมเงินในกระบอกไม้ไผ่ครับหลังจากรับรู้ว่าเธอเนี่ยกำลังจะเรียนต่อซึ่งเขาตั้งใจว่าจะขอเธอแต่งงานหลังจากที่เธอเรียนจบครับฟาฮานนะครับกล่าวว่าเราคบหากันมานานถึง สิบเอ็ด ปีแล้วเมื่อผมรู้ว่าเธอกำลังจะเรียนต่อผมก็ตัดสินใจออมเงินไว้ในกระบอกไม้ไผ่เพื่อใช้เงินสำหรับการเตรียมงานมั่นและงานแต่งของเรานะฮะส่วนสาเหตุที่เลือกใช้กระบอกไม้ไผ่เนี่ยก็เพราะว่ากระบอกไม้ไผ่มีช่องให้หยอดเงินนะครับวิธีเดียวที่จะนำเงินออกมาได้คือต้องทำลายมันเท่านั้นครับถือเป็นการฝึกความอดทนได้อย่างดีเลยก็ว่าได้นะฮะเมื่อเวลาเนี่ยผ่านไป สาม ปีนะครับฟาฮานก็สามารถออมเงินในกระบอกไม้ไผ่ได้ถึง หก กระบอกเมื่อนำมาแกะออกนะครับพบว่าภายในนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเงินจำนวนมากครับต้องอาศัยแรงครอบครัวและเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกันนับโดยทั้งหมดนะครับนับได้เนี่ยเป็นเงินกว่า เก้าพัน ริงกิตนะครับผมหรือประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเลยสิ่งที่โรแมนติกนะครับก็คือฟาฮานเนี่ยเก็บเรื่องราวของการออมเงินไว้เป็นความลับครับโดยที่ไม่ได้บอกกับแฟนสาวมาก่อนและเขาเนี่ยได้นำเงินในกระบอกไม้ไผ่มาเซอร์ไพรส์ฮันนานีนะครับก่อนวันแต่งงานเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นทำเอาเธอเนี่ยรู้สึกอบอุ่นหัวใจในการกระทำของเขาเป็นอย่างมากเลยเลยครับ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาตั้งใจเก็บเงินเพื่อการแต่งงานของเราฉันซาบซึ้งใจกับความมุ่งมั่นของเขามากเขาเป็นแฟนที่ดีและซื่อสัตย์ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีที่เราคบกันมานะฮะนี่ก็คือทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับหรือฮันนานีได้กล่าวไว้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่ารักและก็โรแมนติกนะครับเหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์นี้เลยนะครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ